<coughs> วันนี้นะครับ ผมจะมาพากย์มีมครั้งแรกของผมนะครับ ผมอาจจะพากย์ไม่เก่งหรอกเพราะผมเพิ่งพากย์ครั้งแรกไปดูมีมอันแรกกันเลย และนี่คือออตติมัสพาม Fuck you เว้ยออตติมัสพามอะไรวะเนี่ย โอ้ยคน ภาพนี้มีอะไรแปลกไป ไอ้ข้างหน้าได้นะแต่ไอ้ข้างหลังนี่อะไรนะดูด้ามาดิพักปลอมยืนดีคืนเงินสอยร้อยสี่เสาแถมจริงพระเพิ่มความปังไปอีกหนึ่งบาทสองบาทสามบาทหรือห้าบาทหรือสิบบาทรับนั่งหนัก อืมถามอะไรไม่เอานะครับ ก็ขอโทษคำหยาบด้วยนะครับ <coughs> ภาพนี้มีอะไรแปลกไป เฮ้ยรถบัสไฟไหม้โอ้ไม่ เด็กพวกนั้นต้องตาย ไอ้มุมซ้ายขุดนั่นมันอะไรวะนั่น นั่นมันทำเอามาเถอะ โมอาย อืมโมอายอ๋ออ๋อ สองตัวอืมอืมโอ้โหว้าว นี่ไงเพื่อนจะถึงแล้ว รออีกแป๊บนึงหรอกเดี๋ยวพาสิ่ง โอ้ยเอ้ยมึงควรหันหลังมาดูกูก่อน เรียบร้อยครับเพื่อนไม่รอดแล้ว น่าจะไม่ใช่เพื่อนละน่าจะเป็นพ่อลูกนะครับ ผมอาจจะพากผิด โอ้ ลูกก็จะตกลกตายก็ได้นะพ่อดูก่อนไหมขายครับห้าสิบดูครับปั่นเองกับมึงนี่มีผลพระ มีหมัดอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อนี่มีดาบ มีดาบอยู่ข้างนี่คืออะไร ไอ้รอดคือขึ้นมา เออเปล่าเห็นไหมเขาทักมาเอาคืนไม่ได้ปั่นเองกับมือหรอก เอาลัดเข้ามาเห็นไหมโดนด่าเลยมัว มีคนบอกว่าก้อนเมฆบอกชีวิตเราได้ ก้อนเมฆที่อยู่ท้องฟ้าที่ผม นี่ก้อนเมฆบนท้องฟ้าที่ผมเห็น มันคงบอกผมว่า พูดไม่ได้อืมจะพูดอย่างเดียวเลยนะคำหยาบนี่พูดไม่ได้เลยคุณนะน่าสนใจ ใช้ แลกข้าวผัดเอ้ยแลกผัดไทยผมเป็นความจริงเขาพูดอย่างนี้เหรอวะ เออ